ถ้าได้มืดเจ็ดคุ้มจัดเออ คุ้มเลยอ่ะ อันเนี้ยเพราะว่าแปดแสนเพชรเองอ่ะ แปดแสนห้า มันไม่ได้ถูกนะแต่หมายถึงว่ามันจริงๆอ่ะปกติกว่าจะได้มืดเยอะๆมันหมดกันเป็นล้านๆเลย ชุด ขออนุญาต เฮ้ยเฮีย มันไม่ใช่บางแล้วมันคือกู มันคือกู เฮ้ยเฮียเกินไปเป้าน้อง แล้วมันมาดิเพื่อนเออ นะครับถ้าจะเอาอาวุธลุงสิบสามธาตุหลักประมาณกี่เพชรหรอพอจะประมาณได้ไหมถ้าถามพี่เลยนะส่วนตัวนะล้านเพชร อาจจะยังไม่ตันด้วยซ้ำแต่พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าเจ็ดแน่ๆแต่เจ็ดก็พอแล้วถ้าถามพี่นะตีง่ายๆเลยหกแสนบาทธาตุธรรมดาหลักๆมันไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นแล้วก็ ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้นี่อย่างเดียวนะ อ่ะมือมาละ กูจะ พูดมือไงต้องพูดเสื้อ อืม มันไม่ได้แค่อาวุธธาตุอย่างเดียวมันจะได้ชุดด้วยมันจะได้อย่างอื่นด้วยในราคาเท่านั้นนะ อันเนี้ยอย่างตอนเนี้ยแปดแสนห้าหมื่นเพชรที่กูเปิดได้ขนาดเนี้ยถือว่าโคตรคุ้ม ใช้คำว่าคุ้มเลยนะเพราะว่าได้สองมืดได้แสงกระจายได้ชุดเลือดแบบมันเป็นชุดที่ต้องใช้อ่ะ อันเนี้ยคุ้ม อ่ะละมืดมาให้อีกหนึ่งบางบอกอ่าโอเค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  บางจัดให้ กูว่ากูไม่เจอมึงนานแล้วนะไอ้เฮียนี่ รอบหน้ามันจะต้องให้ปืนผมอีกแน่ๆ แต่เดี๋ยวผมจะ skip ตัดบทมันเพราะอะไรวะพอ skip เสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไม่ใช่ลมอะเออ เฮ้ยห้าหลอกไอ้เหี้ยฟังกูอยู่อะดิถ้ากู skip กูก็โดนลมมึงอีกรอบดิแต่กูไม่ไง กูไม่ skip แค่นั้นแหละ อืมเจอกูหลอกไอ้เหี้ย โอ้โห น้าพูดเดี๋ยวเกมมันรู้อะหลอกไง กูหลอกไงแต่ได้เหี้ยอะไรอะ ขอสักชิ้นว่ามืดอะ ขอมืดสักชิ้นวะ อ่ะรอบนี้ถ้าเป็นการันตีเราได้ของที่เราไม่ใช้เดี๋ยวพักก่อน แล้วก็ขอไปดูสัตว์เลี้ยงอีกอาจจะใช้สัตว์เลี้ยงสักโลสองโลผมว่าไม่แย่เอามาขัดดวงก่อน แล้วไป ได้อยู่ไฟยังไม่เต็มไหม ใช่ล่ะได้อยู่ไงได้ใช้เฮียดีกว่าลม โอนิจิวะ เฮ้ยสัตว์เนี่ยผมว่าสักสองโลไม่แย่เพราะว่ายังไม่ตันเลยนะครับแต่ปกติแล้วเลทกาชาเนี่ยมันเอาตัวที่นี่การันตีใช่ป่ะแต่พอไปเราไปเปิดตู้ปกติที่นี่ก็จะออกบ่อยอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองดูสักโลนึงก่อนดูทรงก่อนแล้วกัน ยาบิให้พี่เติ้ลหน่อยแล้วกันก็บอยก็จัดให้พี่เขาหน่อย เฮ้ย กระต่ายวะ นี่เลทเดียวกับยามินะแต่ออกกระต่าย กระต่ายหายากครับกระต่ายพี่เติ้ลเจ็ดด้วยเมื่อกี้ผมเห็นละ เอ็ดวินส่งมา <laughs> มาอีกแล้วดิ ไอ้เฮีย เฮ้ยทรงดีเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮีย ทรงดีจังวะ โหดจริงย่อยโหดจริง โอเค ก็ได้อยู่แล้วถ้าเวลาพอพี่เติ้ลยังไม่ครบไง เออมันไม่ใช่ตู้เลทไงตัวเนี้ย เฮ้ยผมว่าได้อีกรอบว่ะผมว่าทรงยังโอเคอยู่นะมันยังไม่เกลือ สัตว์ตัวไหน buff ดีสุด buff เหรอ โหมัน buff มันมันแต่ละธาตุมันไม่เหมือนกันนะครับคุณ อ่าเริ่มเงียบแบบเงียบอย่างเงี้ยตอนการันตี ได้กวางเพราะกวางพี่เขาขั้นสิบแล้วและอันนี้การันตีตู้นอก raid ด้วยแล้วยังได้มันอีก เกลือสมบูรณ์แบบ แล้วถ้ามันเกลือสมบูรณ์แบบปุ๊บ เราก็กลับไปเปิดอาวุธเหมือนเดิม นะฮะ ลุงไม่ออกเลยได้ไงวะ เนี่ยเกลือก็แบบเกลือสมบูรณ์แบบอันเนี้ย อ่ะเกลือแบบสมบูรณ์แบบปุ๊บกด skip ม้าเขียว ม้าเขียว โอเคโอเคโอเค แหม่เกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับ แต่พอแล้วพอเมื่อกี้ก็ถือว่าเกลือมากๆ อ้าวเงินหมด ยังไงเดี๋ยวพี่เขาก็ทำของอีก ขออนุญาตสี่สิบแพ็ค อันนี้ถ้าสี่สิบแพ็คไม่มีล้านหนึ่งชัดและอาวุธมืดมา เปิดมาสองล้านสวยๆมาอีกหนึ่งล้านสวยๆเอ้ยสองล้านสี่ล้านเอาเมื่อกี้สามเลยเหรอเอ้าอันนี้ห้าแล้วป่ะ ไอ้หกล้านสวยๆ หกล้านไอ้เหี้ย สิบหก เอ็ม รวยจัดดอกนี้รวยจัดดอกนี้รวยจัดต่อครับอีกสองแสนเพชรโอ้ย ต่อครับ โอ้โหบัง จบจบไปบัง ขอมืดให้มันแบบจบจบไป อืมมึงไม่เอาอะไรให้กูเลยอ่ะรอบเนี้ยแต่กูขอมืดอันเดียว แล้วชุดอ่ะเลือดก็ได้ ไม่ก็รองเท้าวิ่ง ล่าสุดผมเผลอย่อยนกดำสิบเรียบร้อยเจียง อย่าเอาพี่เป็นเยี่ยงอย่างการย่อยของสิบเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องดี ไอ้เงียบว่ะเงียบมากเงียบมากรอบนี้เงียบจริง เฮ้ยบังมึงไม่ลุงให้กูเลยเหรอสองลุงเนี้ย สองการันตีนี่คือมึงจัดแบบเต็มเต็มให้กูเลยเหรอมึงเอาคืนเหรอบัง อีนี่จ๋าอย่าเพิ่งเหมาว่ามันเกลืออีนี่จ๋ารอดูโลการันตีก่อนอีนี่จ๋า เกลือ อ่ะอีกโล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  ปกติผมจะหยุดแล้วนะ รอบเนี้ยน่าจะมาสามลุง ต่ำต่ำ ก็แปลกแปลกละแปลกแปลกละ โอ้ยเฮียลืมเพิ่งเห็น เฮียสลัดกูแห้งหมด ชุดเลือด รองเท้าวิ่งต้องการแค่นี้ เฮ้ย หรือดวงมันไปเทไอ้ที่สิบหกล้านเมื่อกี้วะ ชุดอีกแล้วตะคริป เออ ต่อ มันจะมาเกลือเกินไม่ได้ คัด เอาละเอาละเอาละบางกูเครื่องเริ่มเริ่มเครื่องติดละ บางกูเริ่มมาบางกูเริ่มมา มาอีกบางมาอีก อ่านี่ลุงใช่ป่ะบางเห็นว่าแวบเมื่อกี้ โอ้ยมืดว่ะมันบอกให้ผมสกิปคุณดูดอกเนี้ย นี่ไงเห็นปะสีม่วง มืด มาหน่อยบังบัง บังมันเอาให้ผมละ เอาน้ำไปก่อนละกันบังบอก โอ้ยสามคัตซีนว่ะ เอ้ยเฮียมาในหมวกทองละไม่เอาเดียวเสื้อเลือดบัง อ่า เอาก็เอาอ่าขอการันตีขอแค่มืดพอ ขออนุญาต ฮึบ ใช้ได้ ต่อ บางมันกำลังแจกเมื่อกี้สี่ลุงปะในหนึ่งการันตีใช่ไหม เอ้ยเยี่ยบางมันแจกว่ะเพื่อน ขอสักคลิปสักรอบละกันเอ้ยรองเท้าวิ่งมาอีกแล้วอ่ะ ของซ้ำเอาไปทำอะไรได้เอาไปเอาเวกครับแล้วก็เพื่อปลดสมุดพอปลดทำทุกอย่างเสร็จก็ย่อยย่อยทิ้งเลย ขออนุญาตการันตีละสามสี่ลุงนะครับ <coughs> รอบนี้อาวุธครับ <coughs> แล้วแสงมันมาอีกแล้วดิ ผมบอกว่าไงแสงจะมาสองมืดจะมาสามถูกปะนี่แสงมาหนึ่งละนี่แสงมาหนึ่งละอันนี้แสงเก้าจริงนะอันนี้คือแสงเก้าจริงละรอบกำลังได้บางกำลังแจก บางมันกำลังแจก ลองไปยิงตัวมืด คนมันจะได้อะเนาะดู ดูไว้ชายุทธ อันนี้เสื้อเสื้อเลือด ข้ามเลย โอ้เสื้อมีเขาอีกแล้วกูจะแอคน้องซะหน่อยไม่ได้เลยไอ้กูถามมึงหน่อยดิคนดูไม่เบื่อบ้างเหรอนั่งดูดูกูเปิดกาชามาสามสี่ชั่วโมงแล้วชอบใช่ไหมเสียตังค์ชอบ อุ้ยกูนึกว่าบันเอาให้อีกแล้ว พรุ่งนี้มาดูกันเยอะๆนะครับบอสมาเองดูที่ไหนดูที่ไหนดูที่ไหนไอชัยยุทธดูที่ไหน ว่าไปว่าไป พรุ่งนี้ถ้าใครแบบอยากได้ gift sub สักหลักพันน่ะมารอที่ช่องกูเลยน้อง ได้แน่ แล้วมืดมันมาแล้วไง แล้วมืดมันมาแล้วไง เห็นปะน้อง พี่ไม่อยากจะขิงอืม ให้เด็กมันดูไอ้เหี้ย แล้วมันมาอย่างเงี้ยเราต้องไปปะเราต้องไปครับ เราต้องไปต่อครับถ้ามันรอบนี้ถ้ามันไม่ได้เราหยุดแล้วเราก็ไปทำของ เอ้ยมันต้องไป อ่ะเริ่มบาง แบบเริ่มเริ่มไม่ cutscene แต่บางยังไม่หยุดนะบางยังแจกไม่หยุด ขออนุญาตอีกอันหนึ่งเลยละกันบางพี่ขออนุญาตปืนดำอีกอันหนึ่งเลยละกันโอ้ย ไม่เป็นไรบางพี่ไม่โกรธไม่เป็นไรไม่เป็นไรบางถ้าแจกบ่อยไปเด็กมันจะแบบสงสัยถูกปะล่ะพี่โอเคบางน้องไปกันต่อบางไปกันต่อ เอ้ยบางเงือเด็กรู้เอาตอนนี้เลยเหรอ เอาเสื้อเลือดให้พี่เหรอบาง โอเคเอาถุงมือแบบโง่ๆไปบ้างครับพี่เดี๋ยวรอรอรอดูการันตี ไอ้เหี้ยบางของจริงว่ะบางแจกจัดนะตอนเนี้ย เชื่อให้บางมันเชื่อมั่นเราว่ารอบนี้เราจะสคริปต์จริงแล้วมันจะแจก มันจะแจกมืดผม ไปบาง พอละพักก่อน มืดเลยกูเนี่ยมืดเลยบาง Let's get it ขออนุญาต นะครับพี่ขออนุญาตอีกแล้ว <coughs> พี่ก็นึกว่ามืดมาอีกพี่ก็ตกใจอะดิแค่นี้ก็โคตรคุ้มแล้วนะแปดแสนเพชรได้เยอะจัดใช่เยอะจริงอันนี้คือคุ้มจริงผมก็กล้าพูดเลย ว่ามันคุ้ม มันคุ้มมากๆ ไป ไป โชว์มืดเด็กมันไป บัง ให้เด็กมันแบบโอ้โห คือน้าน้าจะแบบจะมาแบบสุดเวอร์เกินมันไม่ได้นะนะ อืม เฮ้ยโลสุดท้ายแล้วป่าวะคนดู พี่เติ้ล พี่ดูน้องไว้พี่ พี่ดูน้องพี่เติ้ล พี่เปิดให้เด็กมันดู เปิดให้เด็กมันดู ขอย่านเลยละกัน ไปครับโลสุดท้ายเอ้ยวันนี้สบายใจเว้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วไม่เป็นไร เอาจริงกูนั่งเปิดทั้งวันนี้ยังได้เลยนะแม่งแบบมันดิบางบางบางพี่ขอสองลุง รอบเนี้ยการตีเนี้ยพี่ขอสองลุงมืดหนึ่งแสนหนึ่งให้เด็กๆมันร้องกันไป โชว์โชว์เข้าไปบางไอ้เหี้ยโชว์เข้าไปโชว์เข้าไปบาง โชว์เข้าไปโอ้โห น้ำได้ได้น้ำก็ได้ น้ำจะสิบละใกล้ละนิดเดียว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  อืม น้ำก็เอา อ่าอ่าบาง เอาเลยละกัน อืมอ้าวเสื้อเลือดเหรอ บางให้เสื้อเลือดอีกเหรอ อืม เวลาพูดเสื้อเลือดน่าจะได้เยี่ยเขาเขาแหลมนะ โอเค ครับ การันตีสุดท้ายนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะได้อะไรนะ <coughs> อาวุธ วิก็โอเคไฟเก้าไฟเก้าไฟเก้า เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง จริงๆมันได้อีกนะแต่ว่า พักก่อนแม่บอกให้น้องพักผ่อน